ก็มากับ Minecraft กันต่อครับ Minecraft สาธิตนะครับ เราก็มาแข่งสร้างบ้านกันนะครับ
อ่าใช่
คุณเป้คุณปานพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
งั้นผมขอปรับแป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมคุณเป้ ปรับเร็วกว่าใครนะครับ
ก็ผมปรับเยอะแป๊บเดียว
บ้านผมขอสร้างครับ
นั้นได้แล้ว บ้านผมขอสร้างอย่างนี้
นะคุณพวกคุณสร้างกันตรงไหนแล้วครับ
ตรงนี้
ไหนครับ
บ้านผมนี่สำหรับผมนี่จะไฮเทคเกินครับ บ้านกุตีนะฮะ
งั้นผมก็ต้องขอตัดคลิปสร้างกันสร้างบ้านครับ
ใช่
ผมขอตัดคลิปนะครับ ขอตัดคลิปนะครับขอย้ำตัดคลิป เมื่อกี้ผมก็ได้ตัดคลิปไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าแข่งกันสร้างบ้านก่อนอื่นคุณ เป้นะครับ
ปาน
ออกปะคุณปานนะครับ
เออ
ออกมาหน่อยนะครับ
ได้ได้
มาดูบ้านผมนะครับ
โอเคได้เลยปาน
ก่อนอื่นผมจะมาให้ดูด้านนอกก่อนครับด้านนอกบ้านผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ
Let's go ได้
ด้านนอกบ้านนะครับ
เอ้ยมันดูแปลกๆเนาะ
ด้านบนผมก็จะทำเป็น อย่างนี้ครับให้มันบังแดดครับ
ได้เลยครับ
บ้านบังแดดครับ
สุดยอดอ่ะ แบบ
นี้เป็นทางเข้านะครับ
ถ้าเติมอีกหน่อยนึงเนี่ย
นี่นะบ้านกันแดดครับ ข้างในบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ
ดีนะครับแต่ตรงนี้หายไปไหนครับ
เป็นไงบ้าง ต่อไปไปดูบ้านคุณ เป้ต่อนะครับบ้านคุณเป้บ้านไฟนะครับ
ได้แล้ว
บ้านหัวไฟนะครับ
ใช่
เมื่อกี้ได้เกิดอุบัติเหตุไปอย่างหนึ่งครับบ้านไฟไหม้นะครับ
ใช่ครับผมลืมตัว
นี่ครับ บ้านของเขาครับ
ลงศพครับ
อย่างนี้นะครับ บ้านลงศพหรือเปล่าครับคุณครับ
ใช่ใช่ใช่ แบบ
น้องบ้านนี้นอนดีก็จะทั้งบ้านเลยนะครับ
โอ้สุดยอดเลย
นอนอย่างขั้นเทพอะต่อไปเราจะไปดูบ้านของคุณ
เอ้ย
อะไรครับ
เอ้ยเปียบถูกแล้วถูกแล้ว
คุณเป้นะครับแต่คุณเป้เขาแบตหมดครับก็เลยต้องขอถอนตัวจากคลิป
ขออภัยก่อนนะ
ถอนตัวออกจากคลิปครับ
ใช่
แบบ
โอ้ดูครับโอ้บ้านของมันไปแล้วครับเอ้ย โอ้บ้านแม่งโคตรอึดอัดแล้ว
ทำไมบ้านของเขามันแคบจังเลยครับ
ใช่โหโดนทีเดียวตายเลยนะครับ
ผมตัดคลิปผมต้องให้รางวัลสักหน่อยละ แม่ไอตรงนี้ถูกใจผมจริงๆนี่นะครับตรงนี้นะครับถูกใจผมมาก เราก็ไปดูด้านนอกกันครับว่าเราขอจะให้ได้ที่หนึ่งครับ
โอ้โห
ใครจะได้ที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
หลังนี้ได้ หลังนู้นนะครับที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งเราจะติดประตูไว้ครับ หนึ่ง สองเราจะไว้เป็นกล่องนะครับ กล่องนะครับ
ป่าแล้ว
กล่องที่สาม หลังที่สามครับเราก็จะมาเทน้ำครับ ข้อหา บ้านไม่สวยนะครับ ก็เลยต้อง
ใช่
ล้มละลายนะครับ
โอ้
ต้องขอจบคลิปแค่นี้นะครับ
นี่นะครับนั้นก็ลาไปก่อนครับ
ขอบคุณ